OHO ลูกทุ่ง โอ้โห วันนี้
สนับสนุนโดยตลาดน้ำสี่ภาค สี่ภาษา สี่วัฒนธรรม สี่ภูมิปัญญาไทย
โครงการตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา สัมผัสแห่งสายน้ำ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางศิลปวัฒนธรรมไทยกลางใจเมืองพัทยา ที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว ที่จำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไทย เรียนรู้วิถีพอเพียงที่ผูกพันกับสายน้ำที่มีเสน่ห์ในสี่ภาคของประเทศไทย ณ ที่นี่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา นั่งเรือพาย ชมทัศนียภาพสองฝั่งน้ำ สัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การค้าขายทางน้ำ กับร้านค้าเรือนไทยไม้สักทั้งหลังที่สวยงาม โครงการตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแห่งเดียวที่จะคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตคนไทยที่ยึดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน
พี่เอคะพี่เอนะพี่เปิ้ลตรงไหนคะเนี่ย
นัดที่นี่แหละครับวัดพระยาสุเรนเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่พี่เปิ้ลไอรีนมาบ่อยมาก
อ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะค่อนข้างจะกว้างเหมือนกัน
ืม กว้างมากเลยนะคะเฮ้ยพี่เปิ้ล
นะครับ แวบใช่ไหมใช่ไหมสาวสวยคนนี้เปล่า
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะ
น่าเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่า
แต่หน้าตาดูรักสัตว์มากอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงฮะคุณเปิ้ลไอรีนนะครับแนะนำตัวกับทางกล้องนิดนึง
แหม
สวัสดีค่ะเปิ้ลไอริณนะคะ
โอ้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 
โอ้โห โห โห
โอ้ย
โอ้ย
คือที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับเปิ้ลเป็นคนบอกเองว่าพี่เอมาถ่ายรายการที่นี่เปิ้ลมาบ่อยมาบ่อยขนาดไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าเกือบทุกวันก็ว่าได้เพราะว่าเวลาเปิ้ลใส่บาตรเสร็จอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะแวะมาที่นี่
โอ้โห มาทุกวันเลยเหรอคะ
ระวังมือนิดนึงนะ
มาเกือบทุกวันเลยจากปกติเขาเก็บค่าบัตรจนเขาให้เข้าฟรีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้โห
นะฮะซึ่งหลายคนจะไม่ค่อยทราบ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันของคุณเปิ้ลในเรื่องของการทำบุญ
อืม ใช
ค่ะ
นะฮะหลายคนจะมองเรื่องของภาพลักษณ์ที่เป็น
่
sexy star ซะมากกว่า
ค่ะ
ใช
นะครับ
่
ก็
แล้วพี่เปิ้ลรู้สึกไงเวลาคนมองพี่เปิ้ลแบบภายนอกดูเซ็กซี่แต่ไม่ได้มองในเรื่องของการธรรมะธรรมโมของเราเลยอะ
จริงๆชินแล้วนะคะคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากกว่าเพราะว่าด้วยเนื้องานของเราส่วนใหญ่คนจะชอบมองว่าเราเซ็กซี่แต่เปิ้ลเองไม่ได้คิดว่าตัวเองเซ็กซี่นะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูมั่นใจตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
บุคลิกดูมาดมั่นคนก็เลยไปมองเองว่าเซ็กซี่แล้วคนก็เลยวางภาพว่าถ้าเราเซ็กซี่เนี่ยเราก็คือมีที่ยืนในวงการแล้วก็ได้ทำงานแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยถ้าเผื่อเราทำงานในลักษณะรูปแบบนี้แล้วคนมีความสุข
อ๋อ อืม
เราได้ทำงานต่อเราได้ทำงานที่รักต่อก็คือ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมันเป็นส่วนเนื้องาน แต่พอถึงเวลาเปิ้ลก็ใช้ชีวิตจริงปกติของเปิ้ลนะคะ
อืม
ใช่ถ้าเห็นในไทม์ไลน์หรือว่าในเฟซ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จะใส่บาตรทุกวัน
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดไป
อ้อ
ค่ะ
งาน ก็จะมีภาพในการทำบุญอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างวันนี้มาก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเป็นเซ็กซี่สตาร์
อา
ค่ะ
อะไรมาปกติ
เออใช่
เปล่าค่ะ
อยู่แล้ว
ดูแบบดูผู้หญิงสวยใสแบบ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ธรรมชาติมาก
ความจริงชีวิตน่าสงสารนะ
ยังไงคะพี่เอ
ตัวคนเดียวนะตอนนี้
อืม ใช
อ๋อโสดเหร่อคะ
ก
ดูแลตัวเองทั้งหมดเลย
็ ต้องเรียกว่าเมื่อประมาณ2 ปีก่อนคุณแม่น้องสาวคุณยายเสียหมดเลย3
อ๋อ
อืม
คนแล้วก็เลยอยู่คนเดียวแล้วก็นี่เป็นก็อีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่ทำบุญตลอดเพราะเราเห็นว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง
อืม อา
แล้วก็วันหนึ่งเราก็ต้องตายไปวันยังค่ำเพราะฉะนั้นก็สะสมบุญเป็นเสบียงบุญเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ถ้าถามแบบนักข่าวถาม
อ๋อ
ค่ะ
สร้างภาพเปล่าทำบุญสร้างภาพเปล่า
เปิ้ลเชื่อว่าคนสร้างภาพเนี่ยสามารถ
อืม
สร้างได้เป็นปีๆแบบเปิ้ลเนี่ยเขาคงเก่งมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะ
อืมจริงนะ
<laughs>
ว่า
จริง
เปิ้ลทำแบบนี้จริงๆก็ทำมาก่อนที่คุณแม่คุณยายจะเสียเนี่ยทำมาเกือบตลอดชีวิตอยู่แล้วคือการตื่นไปใส่บาตรทุก
ครับ
อืม
เช้าแล้วจนเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือผิดปกติอะไรอยู่แล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม โทษครับพูดไปฮะพูดไปฮะ
อืม
<laughs>
<chuckles> ค่ะก็คือแล้วแต่มุมมองของคนมากกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแหมถ้าคุยกันที่เดียวในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะพูดถึงวัดพระยาสุเรนหน่อยนะทำไมถึงมาบ่อยนอกจากใกล้บ้านแล้วมาแล้วประทับใจอะไรฮะ
ค่ะ ก็อันดับแรกเลยเปิ้ลเป็นคนที่อยู่ซอยพระยาสุเรนนะคะ
อือฮะ
อ๋ออยู่ใกล้
แล้วก็ ใช่ที่นี่ก็เป็นศาลของพระยาสุเรนนะคะเราก็นับถือท่านแล้วก็เคยมาบน
อ่า อ๋อ
ๆอืม
3 ครั้งได้3 ครั้งเลยเรื่องงานขออะไร
ครับ
อ้อ
ก็ได้เลยเราก็เลยแบบ
จริงเหรอฮะ
จริงเรื่องจริงเลยพี่เอ
<laughs> อะไรคะพี่เอพี่เอจะไปขอใช่ไหมคะ
เออมันช่วงโค้งสุดท้ายชีวิตผมแล้วผมต้องขอหน่อยละ
<chuckles> เปิ้ล พี่เอรู้ไหมว่าเปิ้ลน่ะมาขอสิ่งที่ใหญ่มากๆเลยที่สิ่ง
อืมๆๆ
อืม
ที่ไม่น่าเป็นไปได้3 ครั้งแต่เปิ้ลก็ได้ทั้ง3 ครั้งเปิ้ลเอานางรำมาแก้บนชุดใหญ่มา3 ครั้งแล้วที่นี่
ครับ อืม ครับอืม
ก็เลยนับถือท่านมากแล้วก็มาศึกษาประวัติด้วยว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งแล้วก็ปกครองดินแดนแถบนี้มา
อ้อ
อ๋อพระยาสุเรนเนี่ยเนาะ
อ๋อ
ใช่ก็เลยยิ่งนับถือท่านแล้วก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยรู้จักที่นี่นะคะ
อื
อืมก็เลยเลือกสถานที่ตรงนี้เป็นการถ่ายทำ
ม
ใช
ครับ
ซึ่ง่มันก็สะดวกพี่เปิ้ลด้วยเพราะว่าพี่เปิ้ลรู้ทุกซอกทุกซอยในวัด
ค่ะ ใช
ครับ
นี้เลยนะพี่เอ
่ ค่ะก็
แล้วที่พี่เลือกคนนี้มาเขามีเขาเรื่องธรรมะเขาสุดยอดมากเลย
<chuckles> อ๋อใช่เมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสคุยแล้วนะคะคือ
ครับ
อืม <chuckles>
คนเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาคุยกันเขาจะรู้ว่าจริง
ค่ะ
อืม
ไม่จริงแล้วก็
อา
อย่างที่บอกเนื่องจากนับถือวัดพระยาสุเรนเพราะว่าพระยาสุเรนแล้วนะคะก็เป็นเพราะว่าที่นี่ร่มรื่น
ครับ
อืมจริง
มีฟาร์มแกะนะคะมีมุมดื่มกาแฟ
จะมีให้อาหารปลา
มีให้อาหารปลามีตลาดน้ำด้วยวันเสาร์อาทิตย์
ใช่เสาร์อาทิตย์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อา
เรียกว่าครบรสเลยคุ้มเลยมาที่เดียว
เดี๋ยวให้คุณเปิ้ลพาทัวร์กันแล้วกันฮะเราคงไม่
ยินดีค่ะ
ใช่
อยู่แค่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวเรามูฟไปตรงจุดอื่นๆกันต่อไปดีกว่านะฮะไปฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปดูกรงกระต่ายกันดีกว่า
<laughs>
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็เมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้เรื่องของศาลพญาสุเรน
ค่ะ
นะครับ
เปิ้ลขอ
แล้ว
confirm เลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆพอเปิ้ล
อืม
อืม
ขออะไรขอ3-4ครั้งเนี่ยได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามี trick ในการขอด้วยเดี๋ยวเปิ้ลจะบอกให้
อุ้ยเหรอ
อ่า
จะแนะนำว่าทำยังไงขอแล้วแบบปั๊บปั๊บเลยพี่เอ
ที่พี่เปิ้ลมาขอแล้ว3รอบนี่คือ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
เรื่องงานเลย3 รอบ
งานอย่างเดียวเลย
ก็คือตอนแรกเนี่ยคะ
เรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เรื่องงานอย่างเดียวจริงๆ
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เปิ้ล
เออ
เรื่องฝรั่งอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
นี่ หนูก็พยายามจะเปลี่ยนเรื่อง
<laughs>
ก็คือตอนแรกเนี่ยเปิ้ลอยู่พญาสุเรนใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งเปิ้ลมาส่งเพื่อนเปิ้ล
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า
ที่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยู่พญาสุเรนมาไหว้พญาสุเรนหรือยัง
อืม
อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากนะถ้าเกิดเป็นคนดีอ่ะขออะไรได้หมดเขาบอกอย่างเงี้ย
โอ้โ
อืม
เราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ย
ห
เราคนดีไหม
เราคนดีหรือเปล่าจริงๆจริงๆตอนแรกนึกอย่างนี้จริงๆนะพี่
<laughs>
เออ
หนูก็มาครั้งแรกหนูบอกว่าสาธุพญาสุเรนหนูอยากได้
เออ
ละครพีเรียดสักเรื่องหนึ่งหนู
ครับ
อ่า
ชอบใส่ชุดโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ถ้าหนูได้นะภายในอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยหนูจะมาแก้บนด้วยกันหนูก็มองไปก่อน
เอ๊ะมีอะไรจะแก้บนได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
หนูก็เห็นใบไม้ตกหนูบอก
อ่า
แก้บนด้วยการกวาดศาลทำความสะอาด7วัน
อ๋อหมายถึงว่ามาทำ7วัน
ใช่มาทำความสะอาดศาล7วัน
อืม
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นแค่อาทิตย์กว่าเอง
อืม
7-8 วัน
งานเข้า
หนูก็ได้เล่นเรื่องขุนแผนขุนช้างขุนแผน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไหว้
อ่ะ
ได้เลย
ศาลพญาเรียกว่าเรือนพญาสุเรน
พี่เอ พี่เอนึกยังว่าพี่เอจะขออะไร
ใช่
กลัวไม่ได้เลย
มีทริคในการขอด้วยพี่เอ
ฮะ
ต้องเดินไปจับมือท่านข้างใน
เออเออเออ
เหรอ
เขาทริคก็คือจับมือเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกเหมือนจับคนจริงๆเลย
เดิน อุ้
แล้ว
แล้วก็ขอ
ย
เหรอ
เลยด้านในเราไหว้ตรงนี้ก่อนค่ะธูปก่อน
อืม แล้วเดี๋ยวของงานดีกว่างั้นอ่ะงั้นเดี๋ยว
แล้วเราจะเริ่มตรงยังไงตรงไหนก่อน
ครับ
ค่ะก็ลองดูนะคะ
อืม
อืม
พี่ เอเป็นคนดีอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ได้แน่นอน
พี่เอเขาจะขออยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
ไม่ขออะไรไม่ขอแล้วอยู่อย่างนี้ดีแล้ว
เรื่องอะไรคะ <laughs> โอ้พี่เอจะโสดไม่อยากเชื่อเลยเนาะ
อ๋อ
<laughs>
นั่นน่ะสิ
เราก็นึกว่าเนื้อหอม popular
อื
ไม่คืออันนี้พี่เอเขาคิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะขอเรื่องผู้หญิง
ม <laughs>
นี่ค่ะจับมือท่านด้านนี้อย่างนี้เลย
เหมือนกุมมือ
ใช่เหมือนกุมมือแล้วก็ขอแบบอธิษฐานจิต
อืม
อืม
ดีๆเลยว่าอย่างพี่เอก็บอกว่าลูกไม่ได้มาเผยแพร่วัดนี้นะอะไรเงี้ยให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่นิยมขออานิสงส์บุญนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานคิดสิ่งใดสมปรารถนาด้วยเทอญแล้วก็เจาะจงไปเรื่องหนึ่งที่อยากได้อะค่ะ
อืม
อื มค่ะ
พี่เอลองดูเลยค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งก็คือการถวายสังฆทานซึ่งวันนี้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
เปิ้ลเหมือนกัน request เลยว่าอยากถวายสังฆทานด้วยด้วยตัว
ใช่อยากถวาย
อ่า
พี่เองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เข้าวัด
อ่า
แบบ แบบเต็มๆอ่ะ
อ่า
คือไม่ได้ถวายพระ
พี่เปิ้ลรู้ไหมว่าวันเนี้ยพี่เปิ้ลแบบโอ้โหต้องขอบคุณพี่เปิ้ลมากที่ให้พี่เอเนี่ยมาถ่ายทำที่วัดทำไมรู้ไหมคะ
เออ ครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้พี่เอจะอุทิศตน
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เป็นอาหารของปลาค่ะ
โอ้ไม่ใช่
<laughs>
ไปให้อาหารปลากันดีกว่าป่ะ
แล้วไม่ใช่แล้ว
คงหลายปีกว่าจะหมดนะฮะถ้าผมลงไป
ค่ะ ไปทางด้านนี้ไปถวายสังฆทาน
ครับใช่ครับ
อ่า
กันดีกว่า
ครับ
ป่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ทีคารตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอ
พระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งสังฆทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายนะ
เอาขวดน้ำ
ต่อไปก็ตั้งใจสวดน้ำก่อน
โอ้โหดูคุณเปิ้ลคล่องคล่องมากมากเลย โอ้ผมยังทำไม่ได้เลยนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริเรนติสาคลัง
OHO ลูกทุ่ง